24 ชั่วโมงจะเจอกับพวกเราทุกคนแน่นอน แต่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
พี่ชายนะครับผมใจดีนะฮะที่เรียกว่าโตมาด้วยกันเหมือนกันนะฮะกับ Channel V Thailand ของเรานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมนี่แล้วก็ต้อง
ค่ะ
phone in แล้วคุยกันทุกปีนะ
ใช
ใช่ ขอบคุณมาก
่
ๆ เลยที่ได้อยู่เมืองไทยพอดีเลยนะคะ ช่วงนี้
<laughs>
เราเลยได้คุยกันทุกปีเลยนะคะ
ค่ะ
สายตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วหรือเปล่าพร้อมแล้วนะฮะ
พร้อมแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
เอาพวกเราทุกคนสวัสดีพี่เบิRD Thongchai แมดิลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
เว้
บ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอยู่ที่ไหน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาพวกเราส่งเสียงกันหน่อยมีใครอยู่บ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อู๋ครับ
เองค่ะ
เบลค่ะ
ใบเตยค่ะ ทรายค่ะ
แบงค์ครับ
เยอะมาก
บาสครับบาสครับบาส
เยอะมาก
ครับมาโต้ครับ
ขวัญค่ะ เอมี่ค่ะ
โอ้โห
เอกครับ
ลูกเกดค่ะ
เส้นค่ะ
พิต้าค่ะ
เย
โอ้
พี่เบิร์ดค่ะ อยู่ที่บ้านใช่ไหม ตอนนี้ดูchannelv อยู่หรือเปล่า
ใช่ครับเพราะว่าเพิ่งอัดเพลงเสร็จครับเพิ่งทำงานเสร็จวันนี้ทำงานทั้งวันเลยนะครับ อยากจะไปร่วมด้วย
ค่ะ
แต่ว่า
อยากจะมาร่วมด้วย
ไม่ทันครับไม่ทันจริงๆอยากสวัสดีมาแล้วก็สวัสดีทุกๆคนเอ๊ะรู้สึกจะมีวีเจขายตรงด้วยนะครับ <laughs> วีเจเอกไง <laughs> สวัสดีครับเอกสวัสดีเส้นลูกเกดพิซซ่า
อ๋อครับผมสวัสดีครับ พี่อยากถามเลยครับ16 ปีนะฮะตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้เนี่ยพี่เบิร์ดเห็นพัฒนาการหรือความแตกต่างอะไรมากขึ้นบ้างไหม
เออ
<laughs> ของ Channel V Thailand ของเราครับมีอะไรอยาก
ค่ะ
เราเจริญเติบโตกันมาด้วยกันนะเนาะ
จะบอก
เราโตมาพร้อมๆกันนะครับทั้งพี่เบิร์ดแล้วก็ชนวีเราเติบโตมาพร้อมๆกัน เราทำงานมาพร้อมๆกัน เรามอบความสุขให้คนฟังกับแฟนๆเราพร้อมๆกันทุกคนรู้จักพี่เบิร์ดก็เพราะชนวี วีดมาก
โอ้
พี่เบิร์ดก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกปีเลย
เลยนะครับ
ใช่นะ
ใช่ครับเราโตมาด้วยกันแล้วก็แต่ที่เห็นแตกต่างวันนี้มากที่สุดก็คือน้องๆที่เป็นวีเจใหม่นะเด็กหมดเลยนะเอก
เยอะมาก
เยอะมากเลยพี่ นะ <laughs> พี่เบิร์ดนิดนึง
พี่เบิร์ดหัวเราะ
ปกติเนี่ยคือที่ผ่านมาเราจะเห็นแต่ก่อนเนี่ยพี่เบิร์ดแบบบางทีโทรเข้ามากลางรายการเลยนะ
ใช่ ขอเพลง
ครับ
ขอเพลง <laughs> โทรมาขอเพลงโทรมาเซอร์ไพรส์วีเจพี่เบิร์ดอยากอบรมสั่งสอนวีเจคนไหนเป็นพิเศษไหม
<laughs> ไม่มีเลยโหทุกคนน่ารักมากเลยนะครับทุกคนน่ารักมากๆแล้วก็ทำงานกันขยันขันแข็งก็มีแต่สองคนเนี่ยแหละก็มีแต่ตัวเล็กสองคนนี่แหละครับที่เป็นรักนิยมของพี่เบิร์ดอ่ะ <laughs> ไม่ได้อยู่ข้างหน้าแต่อยู่ข้างหลังไง
ใครคะ ใครคะ
ใครอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลัง
อย่าพูดกันเลยนะมันอยู่หลังกล้องนะมันอยู่หลัง
เกสรหรือเปล่าเกสร
พี่เบิร์ดเห็นใครนั่งอยู่ข้างหลังเหรอ
กล้อง
พี่นิ่ม
อะไรก็ได้
<laughs>
พี่เบิร์ดอยากไปร่วมสนุกด้วยจริงๆเลยนะครับแล้วก็ปีนี้
มี
Sweet 16 แล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ 16 Candle แล้วก็ขอให้ bright สว่างกันต่อไปพี่เบิร์ดจะเป็นกำลังใจให้กับ Channel V Sweet 16 ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
แต่พี่เบิร์ดค่ะ ยังจำได้ว่าพี่เบิร์ดได้เคยบอกพวกเรานะคะว่าพี่เบิร์ดเนี่ยอยากเป็น VJ
เออ
เลยถามพี่เบิร์ดตรงนี้เลยดีกว่าว่าถ้าเป็นได้เนี่ยนะคะ อยากจะจัดรายการอะไรแล้วก็ไม่ทราบว่าจะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
ค่าเสียหายเลยเหรอคะ
ค่ะ
เอาไงดีคะพี่เบิร์ต
พี่เบิร์ดอยากจัดรายการอะไรครับอยากเป็นวีเจไหมฮะ
พี่เบิร์ดอยู่ได้ทุกช่วงของรายการของ Channel V เลยเพราะพี่เบิร์ดคุ้นเคยกับทุกช่วงของรายการของ Channel V
ค่ะ
แต่ส่วนค่าเสียหายนั่นนะพี่เบิ
ค่ะ
เนี่ยเหรอพี่
ร์ด คงจะประเมินไม่ได้แน่นอน
เพราะว่าไม่ว่ายังไงผมก็เชื่อว่า พวกเรารวมกันค่าตัวพวกเราทั้งปีก็คงไม่สามารถให้พี่เบิร์ดได้
คงไม่มีเงินจ่ายเพราะ
นี่วันนี้พี่เห็นพี่ดูนะครับ ทุกคนมาร่วมกันหมดเลย ไม่ว่า artist ไม่ว่าจะเป็นอยู่ค่ายใดก็ตาม พี่เบิร์ดชื่นใจแทน Channel V มากๆเลย แล้วก็เพลงทุกเพลงที่มาร้องเท่าที่พี่เบิร์ดมาดูทันเนี่ยสนุกมากแล้วก็create กันดีมากๆพี่เบิร์ดขอชื่นชมปรบมือให้น้องๆทุกคนที่มาด้วยครับ
เย้ พี่เบิร์ดคะแล้วถ้าพี่เบิร์ดอยากจะมอบของขวัญนะคะ
Yes
ให้ channelv Thailand ทุกคนนี่พี่เบิร์ดอยากจะให้อะไรคะ
จริงๆ พี่จะให้วุ้นเส้นน่ะแต่วุ้นเส้นมีสามีแล้วอ่ะ
โอ้โห ถ้าพี่ให้หนูก็ไม่ต้องมีก็ได้อย่างนี้หรอคะ
โอ้โห เฮ้ยโอ้โห
พี่เบิร์ดจะเป็นสามีของหนูเหรอคะ ขอบคุณมากนะพี่เบิร์ดที่
พี่ว่าอยากไปอยู่ด้วยมากเลยคงสนุกไปกว่านี้แน่นอน ที่อยากจะให้พลังให้ทุกคน happy แล้วก็มีพลังแบบนี้สุขสดใสไม่ว่าจะมีสามีหรือไม่มีสามีก็ขอให้
ค่ะ
happy ไปตลอดครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่เบิร์ด
Love you love you love you all love you ทุกคนนะครับ
สุดท้ายพี่เบิร์ด อวยพรทั้งหมดเลยแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายเดี๋ยวให้พี่เบิร์ดนะคะอวยพรให้กับพวกเราทีมงานทุกคนน้องๆทุกคนที่เป็นแฟนรายการ Channel V Thailand ด้วยค่ะ
ค่ะ
ได้ครับผมก็ สำหรับน้องๆทุกคนที่มาใหม่ มาอยู่บ้านหลังใหม่ของ Channel V พี่จะบอกให้ว่าที่นี่อบอุ่นมากๆ ขนาดพี่เบิร์ดเนี่ยไม่ได้ไปอยู่ที่นั่น แต่พี่เบิร์ดเป็นพี่ได้โทรไปบางครั้งบางคราวพี่เบิร์ดยังรู้สึกอบอุ่นในการทำงานและอยู่ด้วย พี่เบิร์ดยินดีกับ VJ ทุกคนที่มาอยู่ในบ้านหลังใหม่ของ Channel V และสำหรับพวกเฒ่าๆของเราทุกคน เช่นดีเจเอกเป็นต้นก็ขอให้รักษาสุขภาพ แล้วขอให้ทำงานได้มีความสุข ขอให้ทีมข้างหลังก็เต็มไปด้วย energy แล้วก็ขอให้แฟนๆที่เป็นแฟนๆของ Channel V นะครับสนับสนุนกันต่อไป I love you Channel V
เย
ขอบคุ้ ณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันแบบเบิร์ดเบิร์ดนี่ปลายปีนี้ใช่ไหมครับ
คอนเสิร์ต
นะ
ใช่ครับชัวร์ครับ เราเจอกันแน่นอนครับ
ค่ะ
ค่ะ
และงานแถลงข่าวครั้งหน้าอย่าลืมจ้างผมอีกนะพี่ด้วยขอบคุณครับ
ว้าย อยากได้พิธีกรคู่ตะว่างนะคะ
เยอะแยะมากมายติดตามได้นะคะสำหรับงานดีๆของพี่เบิร์ดนะคะ
โอเค
ขอบคุณพี่เบิร์ดมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
ับขอบคุณคร
สวัสัดีทุกคนคร
บ
ค
ับ Happy Anniversary ค่
นี่
ะ
รับ
พว
Good night ค่ะพี่เบิร์น
บ๊ายบาย
กเราทุกคนก็รักพี่เบิร์ดเนอะเหมือนที่พี่เบิร์ดรักพวกเรามาตลอดนะคะ
ใช่
ใช่อีกหนึ่งคนที่เหมือนเป็นคนในครอบครัวเราเลยนะครับผม
ก็ ใช่
เป็นพี่ชายของเราที่มาอวยพรทุกปี
ขอบคุณมาก
ใช่แล้ว
ค่ะ